วันนี้ครับ Key to Success ได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงครับ จากท่านประธานกรรมการและกรรมการผู้จัดการบริษัทกิฟฟารีนสกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับ จะมาแนะนำครับว่าจะใช้สื่อโฆษณาเพื่อเป็นประโยชน์ในการขยายงานได้อย่างไรครับ พร้อมทั้งมีเภสัชกรหญิงณัฐธิดาครับ รวมถึงผู้บริหารระดับ Grand Paradise นั่นคือคุณจิรายุทองสามสีครับ จะมาแนะนำทุกท่านว่าจะใช้สื่อโฆษณาให้เป็นประโยชน์อย่างไร เพราะวันนี้ครับจะเป็นการเปิดตัวโฆษณาตัวใหม่กับชุด Abalone City ด้วย ดังนั้นต้องติดตามชมกันให้ได้นะครับ เพราะว่าท่านจะได้รับข้อมูลดีๆ เพื่อที่จะทำให้ท่านนั้นขยายงานได้อย่างประสบความสำเร็จครับ
การเสวนาพิเศษในครั้งนี้เนี่ยผมเชื่อว่าก็จะเหมาะกับช่วงสถานการณ์ที่ทุกท่านจะได้มีโอกาสสร้างความได้เปรียบทางธุรกิจ แล้วก็สามารถที่จะสร้างโอกาสทางการตลาดได้อีกรูปแบบหนึ่งด้วย นั่นก็คือการเสวนาที่เกี่ยวข้องกับการนำเสนอหรือการขยายงานในกลุ่มของผลิตภัณฑ์ที่เป็น functional drink หรือเครื่องดื่มนะครับที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ ซึ่งลักษณะของผลิตภัณฑ์ที่พวกเราคุ้นเคยกันก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของอะบาโลนคอลลาเจนนะครับซึ่งอะบาโลนคอลลาเจนนี้ก็จะมีทั้ง 2 รูปแบบนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เรามีภาพยนตร์โฆษณานะครับ ภาพยนตร์โฆษณาชุดนี้เนี่ยคุณหมอต้อยเนี่ยเป็นคนที่เริ่มต้นตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับ แต่ว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไรก่อนจะไปชมกันเนี่ยผมคิดว่าผมเชิญคุณหมอต้อยขึ้นมาเล่าถึงภาพยนตร์โฆษณาชุดนี้กันก่อนดีกว่าครับ ปรบมือต้อนรับคุณหมอด้วยนะครับ
ก็จะบอกว่าโฆษณาชุดนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจนะคะ จากอบาโลนคอลลาเจนของเราที่ขายไปแล้วเนี่ยในโฆษณานี้บอกว่า 10 ล้านขวด แต่จริงๆเนี่ยณวันนี้ 11 ล้านขวดแล้วนะคะ แล้วก็เป็น product ที่หมอเนี่ยฟังทุกอย่างจากความคิดเห็นของทุกๆท่านนะคะ ที่เป็นเจ้าของกิฟฟารีนนี่แหละนะคะว่ากินแล้วยังไงนะคะบางคนก็จะบอกว่าโอ้ยกินแล้วเนี่ยไม่เลิกเลย กินแล้วกินอีกไม่เลิกเลยเนี่ยขวดเต็มบ้านเลยใช่ไหมบางคนก็จะบอกว่าแฟนเนี่ยไม่ยอมไม่เลิกเลยใช่ไหมนะคะก็หลายๆคนก็จะมาบอกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างก็ประมวลมาเป็นหนังโฆษณาที่จะถือว่าวันนี้มี 3 เรื่องนะคะ เป็นการเปิดนะคะต้องเรียกเปิดศักราชของภาพยนตร์โฆษณาประชาสัมพันธ์ก่อน แต่อบาโลนไม่ใช่เรื่องแรกนะคะ จะมีเรื่องอื่นๆตามไม่ใช่เรื่องสุดท้าย จะมีเรื่องอื่นๆตามมาเป็นระบบสนับสนุนที่ช่วยท่านทำงาน นอกเหนือไปจากสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม ได้ดูบ้างหรือเปล่าคะดาวเทียม ต้องดูนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้หมอก็จะไปบันทึกเทปเรื่อง CEO Talk ต่อไป แล้วก็คงจะมีเรื่องราวดีๆนะคะ อย่างวันนี้ก็คงจะมีการบันทึกเทปด้วย ทั้งหมดนี้เป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด ภาพยนตร์ชื่อบาโลนซิตี้เนี่ยนะคะเป็นหนังใหญ่ค่ะ เราไปถ่ายทำที่ปาริโอนะคะที่ปากช่องเขาจะมีบรรยากาศและกลิ่นอายแบบอิตาเลียนเพราะฉะนั้นคนที่มาแสดงเรื่องนี้นะคะก็จะเป็นต้องเรียกว่าเป็นฝรั่งทั้งหมดนะคะแต่ชายหนุ่มที่เป็นพระเอกคนนี้น่ารักมากเขาพูดไทยได้นะคะเป็นลูกครึ่งสิงคโปร์กับโปแลนด์แล้วก็นางแบบทั้งหมดที่เหลือเนี่ยเป็นฝรั่งแล้วอยากจะให้เขาเห็นว่าเมืองเมืองนี้มีแต่คนสวยเขาสงสัยว่าทำไมเมืองนี้มีแต่คนสวยนะคะแต่ในที่สุดคำเฉลยก็เดี๋ยวดูเองว่าทำไมเมืองนี้ถึงมีแต่คนสวยนะคะอีกเรื่องนึงก็เป็นโฆษณาอีก2เรื่องเป็นโฆษณาสั้นๆ15วินาทีที่เอามาจากคำบอกเล่าของทุกท่านในห้องนี้นั่นแหละคำบอกเล่าของชาวกิฟฟารีนทั่วประเทศนั่นแหละนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอก็อยากจะให้ท่านอยากจะเปิดให้ชมอย่างละ2ครั้งอย่างละ2ครั้งเรื่องอบาโลนซิตี้2ครั้งนะคะเรื่องต้องลอง2ครั้งเรื่องสงสัย2ครั้งและเดี๋ยวเราจะมาเสวนากันว่าเราจะใช้ประโยชน์จากการโฆษณาประชาสัมพันธ์นี้ในการขยายงานให้คึกคักและตื่นเต้นได้อย่างไรค่ะ
Che meraviglia di bellezze, questa magia mi porta via, come un angelico incantesimo, questa magia mi porta via. Questa magia mi porta via.
กิฟฟารีน Abalone คอลลาเจน ยอดขายกว่า 10 ล้านขวดใน 10 เดือน ใหม่ Triple X Abalone คอลลาเจนเพิ่มคอลลาเจน 3 เท่า ต้องลอง
ขายไปตั้ง10 ล้านขวดแล้วเหรอ ไม่อยากจะเชื่อ
ไม่อยากจะพูด แฟนอะไม่ยอมให้เลิกกินเลยนะ
ดูนี่
จำหน่ายแล้วกว่า 10 ล้านขวด ใหม่กิฟฟารีน Triple X Abalone คอลลาเจนเพิ่มคอลลาเจน 3 เท่า ต้องลอง
ขายได้ตั้ง10 ล้านขวดแล้วเหรอ กินแล้วมันดีจริงหรือเปล่าอ่ะทำไมคนถึงกินแล้วกินอีกไม่ยอมเลิกกินเลย โอ้
จำหน่ายแล้วกว่า 10 ล้านขวด ใหม่กิฟฟารีน Triple X Abalone คอลลาเจนเพิ่มคอลลาเจน 3 เท่า ต้องลอง
นั่งตัวนู้นนะ
ชอบไหมคะ นะคะก็จะเริ่ม on air ตั้งแต่วันที่ 28 หมอก็ว่าถึงบรรยากาศที่พวกเราต้องคึกคักมีชีวิตชีวาแล้วก็เริ่มต้นลุยแล้วนะ ตกลงไหมคะ เดี๋ยวปรบมือดังๆหน่อยสิคะลุยนะคะ นี่คือระบบสนับสนุนที่แข็งแรงที่สุดของกิฟฟารีนในช่วงนี้นะคะแล้วก็เป็นช่วงที่ทำงานและคึกคักมีชีวิตชีวาด้วยปีที่แล้วมิถุนาเป็นต้นไปเราไม่ได้มีโฆษณาเลยเพราะว่าเขาช่วงของน้ำท่วมนะคะแต่ปีนี้หมอเชื่อว่ามิถุนากรกฎาเนี่ยเราจะทำงานได้สนุกนะคะแต่ว่าจะสนุกอย่างไรเนี่ยหมอก็อยากจะให้พวกเรามีข้อมูลความรู้นะคะในการนำเสนอด้วยก็เลยอยากจะจัดให้มีการเสวนาในวันนี้ค่ะเชิญอาจารย์อื่นค่ะ
ครับผมคือผลิตภัณฑ์นี้ต้องบอกว่าพวกเราส่วนใหญ่เนี่ยบริโภคกันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับทีนี้วิธีการที่เราจะเล่าเรื่องต้องบอกว่า สินค้าตัวนี้เนี่ยตามหลักการตลาดเขาเรียกว่า storytelling มันต้องมี marketing คือมีการตลาดในการเล่าเรื่อง วันนี้เราก็เลยคิดว่าเราอยากจะเชิญผู้ที่จะสามารถนำเสนอข้อมูลที่ท่านจะเอาไปใช้ในการสร้างการตลาดของท่านเองในธุรกิจของท่านได้นะครับ ท่านแรกเนี่ยก็จะเป็นนักธุรกิจของเรานะครับที่มีประสบการณ์ในการที่จะขยายงานในกลุ่มของผลิตภัณฑ์ที่ดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะอะบาโลนคอลลาเจนนะครับเป็นผู้บริหารระดับ Grand Paradise นะครับจากศูนย์ธุรกิจอ้อมใหญ่ครับคุณจิรายุทองสามสีนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยนะครับ และก็อีกหนึ่งท่านนะครับเป็นผู้จัดการฝ่ายผลิตภัณฑ์ของ Giffarine นะครับและหลายคนก็คุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีจากทางรายการของ Giffarine Channel แล้วนะครับเภสัชกรหญิงณัฐธิดาจันทรวารีนะครับ ก็วันนี้นะครับคุณยุทธนะครับแล้วก็คุณนุกนะครับแล้วก็คุณหมอต้อยรวมทั้งผมก็จะพูดคุยกันต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์นี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ชาวกิฟฟารีนรักมากแต่เรารักแล้วทานแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราก็น่าจะมีโอกาสส่งต่อสิ่งดีๆนี้ให้กับคนอื่นอย่างเขาเรียกว่าเหมาะสมด้วยนะครับคุณหมอคิดว่าเราจะพูดคุยกันในส่วนของสิ่งที่เป็นประโยชน์ในเชิงของ คุณของผลิตภัณฑ์กันก่อนดีไหมครับคุณหมอ
ก็อยากจะ remind นิดนึงนะคะเพราะว่าคอลลาเจนเนี่ยมีในท้องตลาดเยอะมากพวกเราคงไม่ลืมใช่ไหมคะว่าคอลลาเจนจากเป๋าฮื้อของเราเนี่ยแตกต่างกับคอลลาเจน
ครับ
ที่อื่นอย่างไรบ้างนะคะเพราะว่าอย่างที่พูดคอลลาเจนเป็นโปรตีนถึง
ครับ
70% ของที่เรามี และถ้าเรารู้จักว่าคอลลาเจนจะเป็นประโยชน์อย่างไรเนี่ยนะคะท่านก็จะไปใช้ประโยชน์ได้เยอะและได้จับกลุ่มเป้าหมายได้เยอะมากขึ้นด้วยค่ะก็เลยอยากให้อาจารย์นุกนะคะช่วยมาอธิบายให้ฟังเรื่องของคอลลาเจนสักนิดนึงค่ะเอาวิชาการก่อนและในแง่ของการทำงานในภาคสนามเดี๋ยวคุณจิรายุจะช่วยค่ะ
ครับผม
ค่ะได้ค่ะก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนว่าคอลลาเจนในร่างกายของเราเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงนะคะอย่างในผิวเนี่ยถ้านุกเทียบง่ายๆก็เหมือนกับคานบ้านของเราคือหลังคาบ้านเนี่ยจะอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคานบ้านทีนี้คอลลาเจนเนี่ยเปรียบเหมือนคานบ้านก็คือช่วยค้ำจุนโครงสร้างทั้งหมดของผิวไว้อะค่ะเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่คอลลาเจนในส่วนส่วนหนึ่งเนี่ยหายไปหลังคาก็จะยุบลงลองนึกภาพตามนะคะพอหลังคายุบตัวลงปุ๊บก็จะเกิดริ้วรอยร่องลึกขึ้นที่ผิวของเรานั่นเอง อันนี้ความสำคัญของคอลลาเจนในผิวนะคะ แต่ว่าคอลลาเจนเนี่ยก็ยังมีความสำคัญในทิชชู่หรือว่าเนื้อเยื่อต่างๆของร่างกายด้วย อย่างเช่นในเรื่องของกระดูกอ่อนเองก็ดีนะคะ ก็เป็นองค์ประกอบหลักของกระดูกอ่อนเหมือนกัน หรือว่าจะเป็นในเรื่องของเส้นผมหรือว่าเล็บคอลลาเจนก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งด้วยเช่นกันค่ะ
จะเรียกว่าการรับประทานตัวนี้มันก็เหมือนกับถ้าใครไม่เสริมคอลลาเจนก็เหมือนผิวไม่มีคานมันก็จะยุบลงยุบลงมันก็จะเกิดร่องนะเกิดร่อง
ใช่ ถูกค่ะ ใช่ เพราะว่าคอลลาเจนเนี่ยจะผลิตจนถึงอายุประมาณ 20 ปีค่ะ ถึง 25 ปี
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยคอลลาเจนจะเริ่มผลิตลดลงแล้ว แล้วเขาบอกว่ามันจะลดลงถึง
อ๋อ
40%เมื่ออายุประมาณ 40 ปีอะค่ะ
งั้นปีนี้พี่ก็เริ่มลดลงแล้วสิ นะครับ
เพราะว่าปีละเปอร์เซ็นต์นะคะ
ครับ
ปีละเปอร์เซ็นต์สำหรับคนที่ดูแลตัวเองพอใช้ได้แต่ถ้าไม่ดูแลอาจจะมากกว่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
ครับทีนี้ลักษณะของการที่เราจะได้คอลลาเจนเข้าไปในร่างกายเนี่ยต้องบอกว่าในชีวิตประจำวันทั่วไปเนี่ยเขาจะยากไหมที่จะหาคอลลาเจนเข้าไปในร่างกาย
ต้องตอบว่าค่อนข้างยากค่ะนอกจากใครจะกินต้มแซ่บกระดูกอ่อนทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> แต่คงไม่มีใครกินได้ทุกวันใช่
ต้องทุกวันทุกมื้อนะ เออใช่ค่ะ
แต่นั่นก็จะเป็นคอลลาเจนที่ผ่านความร้อนนะคะอาจารย์
ใช
ใช่
่
นกใช่ไหมคะสิ่งที่เรามองว่าทำอย่างไรเรารู้แล้วล่ะว่าคอลลาเจนสำคัญขนาดไหน
ค่ะ
ครับ
แต่ปัญหาคือทำยังไงเราจะได้คอลลาเจนที่เอาไปใช้งานได้เลย
อ่
อ่า
นี่ก็คือที่มาที่เราคุยกันมาปีกว่าแล้วเรื่องของการทำคอลลาเจนสกัดเย็นจากหอยเป๋าฮื้อ
า
ครับ
ใช่ค่ะ
นะคะซึ่งหอยเป๋าฮื้อเนี่ยก็เป็นหอยที่ตัวเขาเองเขาไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะและคอลลาเจนของเขาเนี่ยเป็นคอลลาเจนที่ปริมาณค่อนข้างจะสูงมาก
ครับ ครับ
แต่การสกัดเย็นเป็นไงคะอาจารย์นุก
ค่ะการสกัดเย็นเนี่ยมันจะไม่ตัดคอลลาเจนคือคอลลาเจนตามธรรมชาติตามผิวเราหรือร่างกายเราเนี่ยค่ะมันจะเป็นโครงสร้าง3สายแต่ทีนี้เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยถ้ามันไปผ่านกระบวนการที่ผ่านความร้อนหรือว่ามีเอนไซม์มาตัดย่อยอย่างที่เรียกว่าคอลลาเจน hydrolysate อะค่ะอย่างผลิตภัณฑ์ตามท้องตลาดที่ใช้กันจะเป็นตัวนี้ก็คือถูกตัดย่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยโครงสร้างเขาจะต่างจากคอลลาเจนในชั้นผิวเราหรือว่าในร่างกายเราอย่างสิ้นเชิงเลยอะค่ะ
การที่ถูกตัดย่อยเนี่ยมันก็คือพูดง่ายๆย่อยไปจากความร้อนที่กระบวนการอะไรต่างๆด้วยทีนี้เมื่อมันย่อยหรือมันสลายไปแล้วเนี่ยเมื่อรับประทานเข้าไปในร่างกายเรียกว่าวิธีการที่เราจะได้การดูดซึมสิ่งที่เรียกว่าเป็นประโยชน์จากคอลลาเจนเนี่ยมันก็อาจจะลดลงด้วยใช่ไหมครับอย่างนั้น
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนเด็กๆพวกเราเคยเล่นจิ๊กซอว์ไหมคะ
ครับ
เคยใช่ไหมจิ๊กซอว์ที่ตอนเล็กๆเขาก็จะให้เรามาต่อรูปอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมคะมีรูปให้แล้วก็มันก็เป็นตัวย่อยๆๆแล้วให้เราเอามาต่อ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 จนกระทั่งต่อเสร็จก็เป็นรูปอย่างที่เขาต้องการใช่ไหม พูดง่ายๆนะคอลลาเจนโมเลกุล3สายของเราเนี่ยมันเป็น3สายพันๆกัน ถ้ามันผ่านความร้อนเนี่ยมันจะเหมือนถูกสับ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 แล้วเนี่ยมันต้องถูกดูดซึมเข้าไปแล้วไปหาจิ๊กซอว์ต่อเอาเอง
อืม
ใช่
ครับ
ถูกค่ะ
นะคะข้อนี้ถามว่ายากไหมต้องกินเยอะๆ ถ้ากินเยอะมากๆก็มีโอกาสที่จิ๊กซอว์จะต่อกันเองเจอถ้ากินน้อยๆมันก็หากันไม่เจอนะคะอย่างเป็นต้นนะคะแต่ว่าถ้าบทสมมุติว่าเป็นคอลลาเจนของเราเนี่ยมันผ่านการสกัดเย็นมันไปทั้งอย่างนั้นเลยแล้วมันก็สามารถดูดซึมเข้าไปที่ผนังกระเพาะลำไส้ทั้งอย่างนั้นเลยแล้วก็นำไปใช้งานได้เลยไม่ต้องไปหาจิ๊กซอว์ค่ะหลักการเป็นอย่าง
ครับ ครับ
อืม
นี้ค่ะ
ก็พูดง่ายๆก็คนทานก็โชคดีไปเลยนะครับ
ค่ะ ใช่
ได้ผ่านทานคอลลาเจนที่ผ่านกรรมวิธีการสกัดเย็น
ใช่พร้อมใช้
ครับผมทีนี้ในส่วนของสรรพคุณเนี่ยนอกจากว่า ความโดดเด่นในเรื่องของ โครงสร้างของโมเลกุลที่มีความสมบูรณ์แล้วเนี่ยในเรื่องของส่วนอื่นๆครับอย่างผลิตภัณฑ์บางตัวเนี่ยมันก็จะมีการ mix สิ่งที่เรียกว่าเป็นตัวที่ช่วยเสริมให้รสชาติอร่อยขึ้นแต่นอกจากความอร่อยมันมีคุณประโยชน์อย่างอื่นเพิ่มเติมด้วยไหมครับ
ใช่ค่ะ อย่างตัวแรกสุดเนี่ยนะคะ ก็คือเป็นตัวที่ออกมาดั้งเดิมคืออะบาโลนคอลลาเจนรุ่นเก่าของเราขวดสีชมพู
เป็นสูตรคลาสสิก เป็นสูตรคลาสสิกแล้วนะครับ
นะคะ ค่ะ ตัวนี้อย่างตัวนี้เนี่ยเขาจะมีน้ำทับทิมอยู่ ซึ่งเรารู้ประโยชน์ของน้ำทับทิมกันดีอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ว่า
ครับ
นอกจากวิตามินและเกลือแร่ที่เขาให้แล้วเขายังมีสารต้านอนุมูลอิสระรวมถึงมีงานวิจัยรองรับเกี่ยวกับเรื่องของโรคหลอดเลือดหัวใจที่คนไทยเป็นกันเยอะมากๆอยู่แล้วอะค่ะค่ะ
ครับ
ส่วนอีกตัวหนึ่งตัวใหม่ล่าสุดที่เป็น ขอบคุณค่ะ
ครับ
ที่เป็น 3 เท่านะคะ ตัวนี้ก็คือนอกจากคอลลาเจนที่เพิ่มขึ้นเป็น 3 เท่าแล้วเนี่ยยังมีน้ำเบอร์รี่กับน้ำไซเดอร์ผสมอยู่ด้วย ซึ่งน้ำเบอร์รี่เนี่ยก็คือมีเกลือแร่วิตามินเบอร์รี่นี่จะเก่งมากในเรื่องของวิตามิน
ครับ
A แล้วก็วิตามิน C อะค่ะอย่างวิตามิน
ครับ
A เนี่ยได้เรื่องสายตาทราบกันอยู่แล้วทุกคน แต่วิตามิน C เนี่ยเขาก็ช่วยกระตุ้นสารเขาเรียกว่าระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายด้วยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยตัวไซเดอร์เองเนี่ยก็เป็นที่นิยมทั้งของทางคนญี่ปุ่นที่อายุยืนมากๆที่สุดในโลกเนี่ยแล้วก็คนยุโรปด้วยนะคะ เพราะว่านอกจากสารต้านอนุมูลอิสระแล้วเนี่ยมันยังช่วยในเรื่องของระบบย่อยอาหารด้วย ช่วยในเรื่องของ โทษค่ะ เดี๋ยวนะคะช่วยในเรื่องของระบบย่อยอาหารด้วย แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของระบบการเผาผลาญก็คือช่วยในการลดน้ำหนักได้ด้วยอะค่ะแถมขวดนี้มีแค่ 15 กิโลแคลอรี่เท่านั้นเอง ถือว่าต่ำมากนะคะ
อืม ครับ
ถ้าอยากได้ผลในการลดน้ำหนักต้องทานตอนเช้านะคะ ถ้าท่านอยากได้ผลของไซเดอร์ในการลดน้ำหนักด้วยเนี่ยนะคะโดยมากเขาจะทานเป็นช่วงเช้าค่ะ
ครับ
แต่สิ่งที่หมออยากจะฝากไว้ด้วยก็คืออย่าลืมนะคอลลาเจนไม่ได้มีแต่ที่ผิวเท่านั้นนะคะคอลลาเจนมีทั่วร่างกายไปหมดจากสิ่งที่เราขายมา 11 ล้านขวดเนี่ยเราพบว่าที่ชื่นชอบมากที่สุดก็คือเรื่องผิวพรรณใช่ไหมคะนะคะเพราะฉะนั้นบริเวณใดก็ตามที่มีคอลลาเจนแล้วเราอยู่ในช่วงที่มันขาดมันจะดีขึ้นหมดนะคะสิ่งที่หมอได้ยินมามากๆเลยคือหัวเข่านะคะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเจ็บหัวเข่าที่เป็นข้อเสื่อมข้อเสื่อมมันมาจากหลายสาเหตุแต่หนึ่งในข้อเสื่อมเนี่ยก็อาจจะมาจากการที่มีคอลลาเจนลดลงในช่องว่างระหว่างที่อยู่ในข้อเข่าด้วยนะคะน้ำในข้อเข่าด้วยอันนี้ก็อาจจะมีส่วนช่วยได้แล้วก็เรื่องผิวพรรณในทุกๆส่วนเหมือนที่ในโฆษณาพูดเอาไว้นะคะประโยคที่หมอได้ยินมากที่สุดเลยเนี่ยนะคะก็คือประโยคที่ผู้หญิงคนนั้นพูดก็คือแฟนไม่ยอมให้เลิกกินนะคะหมอได้ยินจากโทรศัพท์ที่พวกเราเนี่ยเล่าใช่ไหม พวกเราจะโทรมาเล่าให้ฟังว่าคือการที่มีผิวพรรณดีมีรูปลักษณ์ที่ดีเนี่ยก็เป็นอะไรที่เป็นส่วนประกอบหนึ่งที่ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะของชีวิตคู่ค่ะไม่ใช่ทั้งหมดนะแต่ก็เป็นส่วนประกอบที่ดีส่วนประกอบหนึ่งค่ะ
ครับผมก็ทานแล้วเราก็ต้องยิ้มเก่งๆให้คู่ชีวิตให้แฟนของเราด้วยนะครับถ้าทานแล้ว
แล้วดุไม่ได้นะ
ทานแล้วดุไม่ได้นะครับนั้นอาจจะต้องทานขวดไปด้วยเลยนะครับถ้าอย่างนั้นนะครับ
คงได้รับชมโฆษณาไปบางส่วนแล้วนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกันครับว่าจะมีวิธีการอย่างไรที่จะทำให้ท่านนั้นสามารถขยายงานในช่วงนี้ให้ประสบความสำเร็จได้ติดตามชมกันนะครับ